เคยสงสัยไหมครับว่าอาหารที่เรากินกันทุกวันเนี่ยเบื้องหลังมันมีระบบอะไรที่คอยดูแลความปลอดภัยให้เราอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องระบบที่เรียกว่า GMP ครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกรอบป้องกันที่มองไม่เห็น ที่คอยปกป้องเราทุกคนอยู่เงียบ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ GMP เนี่ยเรามาทำความเข้าใจปัญหากันก่อน นั่นก็คือ ภัยคุกคามที่มันซ่อนตัวอยู่ในอาหารของเรา ซึ่งที่น่ากลัวก็คือเรามองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่าครับ คำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะเอาเข้าจริงแล้วอันตรายที่น่ากลัวที่สุด ก็คืออันตรายที่เรามองไม่เห็นนี่แหละครับ และไอ้เจ้าอันตรายที่ว่าเนี่ยนะครับ โดยหลักๆ แล้วผู้เชี่ยวชาญเขาจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ หนึ่ง คือทางชีวภาพพวกสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ สอง คือทางเคมีก็คือสารต่างๆ และสุดท้ายคือทางกายภาพ อันนี้คือพวกสิ่งแปลกปลอมที่หลุดเข้าไปครับ อ่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ อย่างทางชีวภาพเนี่ยก็พวกเชื้อแบคทีเรียร้ายๆอย่างซาลโมเนลลาหรืออีโคไลอะไรพวกนี้ ส่วนทางเคมีก็นึกถึงพวกยาฆ่าแมลงที่อาจจะตกค้างหรือสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ส่วนทางกายภาพ อันนี้ตรงตัวเลยครับ เศษแก้ว เศษโลหะ หรือเศษพลาสติกที่มันไม่ควรจะอยู่ในอาหาร แล้วพอมีอันตรายพวกนี้อยู่ เราจะจัดการกับมันยังไง นี่แหละครับ คือที่มาของพระเอกของเราในวันนี้ ระบบที่เรียกว่า GMP หรือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ GMP มันก็เหมือนกับสมุดกฎเล่มใหญ่เลย ที่คุมทุกอย่างในโรงงานผลิตอาหาร คือตั้งแต่การออกแบบโรงงานไปจนถึงการขนส่งสินค้าเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารที่ออกมาเนี่ยปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วหัวใจของ GMP คืออะไร มันคือปรัชญาที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ นั่นก็คือการป้องกันดีกว่าการแก้ไข คือเขาไม่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยมาตามแก้ทีหลัง เพราะในวงการอาหารเนี่ย การป้องกันมันถูกกว่าการแก้ไขความเสียหายแบบเทียบกันไม่ติดเลย ทั้งเรื่องเงิน เรื่องชื่อเสียง เพราะฉะนั้นระบบทั้งหมดเลย ถูกออกแบบมาเพื่อกันไม่ให้ปัญหาเกิดตั้งแต่แรกเลยครับ เอาล่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า GMP มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนแรกเลยนะครับ เรื่องของสถานที่และอุปกรณ์ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย มันเหมือนการสร้างบ้านเลยครับ ถ้าอยากได้บ้านที่แข็งแรง รากฐานก็ต้องดีใช่ไหมครับ การผลิตอาหารก็เหมือนกัน ต้องเริ่มจากสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัยก่อนเลย ตั้งแต่ทำเลที่ตั้งโรงงานนะ ต้องห่างจากแหล่งมลพิษ ไปจนถึงการออกแบบข้างใน ที่พื้นผนังทุกอย่างต้องเรียบทำความสะอาดง่าย ไม่มีซอกเล็กซอกน้อยให้เชื้อโรคไปแอบอยู่ได้ แล้วเขาจริงจังกันขนาดไหน ดูอย่างเรื่องการป้องกันสัตว์กับแมลงนี่สิครับ ในภาพนี้เราจะเห็นเครื่องดักแมลงด้วยแสงไฟใช่ไหมครับ นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของมาตรการทั้งหมดนะ คือเขาทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีพาหะนำโรคอะไรก็ตามเล็ดลอดเข้ามาในพื้นที่ผลิตได้เลยแม้แต่นิดเดียว หรือแม้กระทั่งเรื่องที่เราอาจจะมองข้ามไปอย่างการจัดการขยะนี่ก็สำคัญมากนะครับ คือต้องมีระบบที่ชัดเจนเลย แยกยังไง ทิ้งยังไง เอาออกจากพื้นที่ผลิตเมื่อไหร่ เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค หรือไปล่อแมลงล่อหนูเข้ามาในโรงงานนั่นเองครับ โอเค นั่นคือเรื่องของตัวอาคาร คราวนี้มาดูที่อุปกรณ์ข้างในกันบ้าง หลักการง่ายๆเลยครับ อะไรก็ตามที่ต้องสัมผัสกับอาหาร หนึ่ง. ต้องทำจากวัสดุเกรดอาหาร ไม่เป็นพิษ ไม่ขึ้นสนิม และข้อ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องออกแบบมาให้ล้างทำความสะอาดได้ง่าย แบบเข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุมจริง ๆ เอาละครับ จากรากฐานเรื่องสถานที่และอุปกรณ์ เรามาสู่องค์ประกอบที่ สอง กัน ซึ่งอันนี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการผลิตเลย นั่นก็คือการควบคุมกระบวนการทุกขั้นตอนครับ คือเขาจะควบคุมทุกอย่างแบบเป็นระบบต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ตั้งแต่คัดวัตถุดิบเข้ามาในโรงงาน จนถึงขั้นตอนการผสม การแปรรูป การเอาไปใส่หีบห่อ จนถึงการเก็บในโกดัง และการขนส่งไปขาย ทุกสเต็ปที่ว่ามานี้มีกฎเกณฑ์คุมเข้มหมดเลยครับ แล้วเขาควบคุมอะไรบ้าง หลักๆ เลยคือการควบคุมปัจจัยเสี่ยงครับ อย่างเช่น อุณหภูมิในการจัดเก็บต้องเป๊ะ หรือระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนต้องไม่นานเกินไปจนแบคทีเรียมันโตได้ และอีกเรื่องที่สำคัญมากคือ การป้องกันการปนเปื้อนข้าม คือต้องแยกของดิบกับของสุกออกจากกันเด็ดขาดเลย และมาถึงองค์ประกอบสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือคนครับ เพราะต่อให้ระบบดีเลิศแค่ไหนโรงงานไฮเทคยังไง แต่ถ้าคนไม่ทำตามทุกอย่างก็จบครับ ดังนั้นเรื่องสุขลักษณะส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเข้มงวดมาก คือมันเริ่มตั้งแต่ก่อนจะเหยียบเข้าไปในไลน์ผลิตเลยนะครับ พนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ห้องแต่งตัวที่เขาจัดไว้ให้โดยเฉพาะ เพื่อเปลี่ยนจากชุดข้างนอก เป็นชุดทำงานที่สะอาดปลอดเชื้อ นี่คือการป้องกันด่านแรกเลย ไม่ให้เอาเชื้อโรคจากข้างนอกเข้าไปข้างใน แล้วเรื่องการล้างมือก็ไม่ใช่ว่าล้างทีเดียวตอนเข้างานแล้วจบนะ ไม่ใช่เลยครับ เขาจะมีการติดตั้งอ่างล้างมือไว้ตามจุดสำคัญสำคัญ ทั่วทั้งไลน์ผลิตเลย เพื่อให้พนักงานสามารถล้างมือ รักษาความสะอาดได้ตลอดเวลาที่ทำงานอยู่ อันนี้เป็นเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆที่น่าสนใจนะครับ รู้ไหมครับว่าแอลกอฮอล์เจลที่ใช้กันในโรงงานเนี่ยต้องมีความเข้มข้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆนะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อได้ดีที่สุดตามมาตรฐานของเขา นี่แหละครับคือตัวอย่างของความใส่ใจในทุกรายละเอียดของระบบ GMP พอฟังมาถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่า GMP เนี่ยมันไม่ใช่แค่โลโก้ หรือใบรับรองสวยๆที่เอาไว้แปะบนซองขนมนะ แต่มันคือระบบที่ซับซ้อนและสำคัญมากๆเลย แล้วประโยชน์ของมันคืออะไร คือมันชัดเจนมากครับ ฝั่งผู้บริโภคอย่างเราๆ ก็ได้กินของที่ปลอดภัย มีคุณภาพ สบายใจได้ ส่วนฝั่งผู้ผลิตเองก็ได้สินค้าที่มีมาตรฐานสม่ำเสมอ ลดของเสีย ลดต้นทุนไปในตัว แถมยังสร้างชื่อเสียง สร้างความน่าเชื่อถือได้อีก คือมันเป็นสถานการณ์ที่win-win กันทุกฝ่ายเลยครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า หลังจากที่เราได้รู้เรื่องราวเบื้องหลัง ได้เห็นความใส่ใจในรายละเอียดทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ครั้งต่อไปที่เราหยิบสินค้าขึ้นมา แล้วเห็นสัญลักษณ์ GMP ความรู้สึกที่เรามีต่อสัญลักษณ์นั้น มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่าครับ